ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวการทำงานของตู้ควบคุมปั๊ม Submers หรือปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ให้จบภายในวิดีโอเดียวนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมี ปุ่มให้เราเลือกโหมดการทำงานนะครับมี manual กับ auto ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่ง manual เราอยากให้ปั๊มเราทำงานเราก็มากดปุ่มสตาร์ทนะครับ นะครับ แล้วก็กดปุ่ม stop ถ้าเกิดต้องการให้หยุดทำงานนะครับ ในกรณีที่ ปั๊มทำงานไปแล้วเกิด overload นะครับ เกิด overload แล้วก็ไอเครื่องตัดการทำงานจาก overload relay ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเด้งมาตรงนี้นะครับ ที่หน้าตู้ก็จะไฟสีแดง ก็จะโชว์นะครับ เมื่อต้องการให้เครื่องกลับมาทำงานปกติก็มากดปุ่ม reset ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับมาต่อให้เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้มาดูที่โหมด auto นะครับ ในโหมด auto เนี่ยไอ ปั๊มจะทำงานก็ต่อเมื่อสวิตช์ลูกลอยนะครับ มีการต่อนะครับ นะครับ สังเกตหลอดไฟนะครับเมื่อ ปั๊มน้ำ เมื่อน้ำเต็มนะครับสวิตช์ลูกลอยตัด พอตัดเนี่ยเห็นไหมครับ เครื่องจะตัดการทำงานเป็นเวลา5วินาทีนะครับ ถ้าเกิดสวิตช์ลูกลอยมันยัง ต่ออยู่เครื่องก็จะกลับมาทำงาน ให้อัตโนมัติอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ สาเหตุที่ต้องตัดเป็นเวลา5วินาทีก็เพราะว่าเวลาน้ำใกล้เต็มเนี่ย ลูกลอยมันน้ำมันกระเพื่อมลูกลอยมันจะเกิดการตัดต่อนะครับ เพราะงั้นเป็นการป้องกันไม่ให้ปั๊มของเรามัน ติดดับติดดับก็ต้องมีการหน่วงเวลาไป5วินาทีนะครับ ส่วน ที่หน้าจอนี้ก็จะมีการโชว์โวลเตจปัจจุบันแล้วก็มีสเปคที่เราตั้งไว้นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของกระแสนะครับถ้ามัน มีการถ้าแรงดันหรือกระแสออกนอกสเปคเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานให้นะครับเดี๋ยวคราวนี้มาจำลอง การทำงาน ว่าในกรณีที่โวลเตจมันออกนอกสเปคก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะ ให้เครื่องมันทำงานนะครับ ดู คลิปแอมเทียบกับ จอมอนิเตอร์นะครับ จอมอนิเตอร์อ่านกระแสได้ 4.6 อันนี้ก็ อ่านได้ประมาณ 4.7 นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วน voltage นะครับ ส่วน voltage ตอนนี้ พอเครื่องทำงานแล้วเนี่ยมันจะ drop ลงมา นิดหนึ่งนะครับ มันก็ ประมาณ 7 โวลต์นะครับ ปกติมันจะอยู่ที่ 230 คราวนี้เดี๋ยวผมจะปรับ voltage ขึ้นนะครับ ตอนนี้สเปค max ของเราอยู่ที่ 240 ถ้ามันเกิน 240 เครื่องมันจะตัดการทำงานนะครับ นี่ครับ ตัดการทำงานแล้ว แล้วก็โชว์ว่า Vmax นะครับ คราวนี้ มันจะกลับมาทำงานให้ก็ต่อเมื่อมันกลับ ลงมาเท่ากับ Max Spec หรือต่ำกว่านะครับ นะครับ อันนี้ นี่ครับ นี่ตัดการทำต่อการ ทำงานให้แล้วนะครับ คราวนี้มาดูถ้าเกิดมันต่ำกว่า min spec มั่ง ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 185 แต่จริงๆค่าที่ เหมาะสมคือ 180 โวลต์นะครับ เนี่ยครับ ตัดการทำงานให้แล้ว แล้วก็โชว์ว่า V min นะครับ คราวนี้มันจะกลับมาต่อให้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อ voltage มันกลับมาที่สูงกว่า min spec อยู่ 20 นะครับ ในกรณีนี้ก็จะเป็น 205 โวลต์นะครับ สาเหตุที่จะต้องมีการตรวจเช็คว่ามัน voltage มันกลับมาสูงกว่า min spec อยู่ 20 นี่ก็เพราะว่า เมื่อตัวปั๊มมีการทำงาน voltage มันจะ drop ลงมานะครับ ในกรณีที่ voltage มัน drop ลงมาไอ้ใกล้ๆกับ min spec เนี่ย พอเครื่องมันทำงานเนี่ยมันจะต่ำกว่าสเปค เครื่องก็จะตัดการทำงาน พอเครื่องตัดการทำงาน ไอ้ตัวปั๊ม ไอ้ตัว voltage ก็จะกลับมาอยู่ในสเปคอีกครั้ง เครื่องก็จะต่อการทำงานให้ พอต่อการทำงานให้ปั๊มทำงานก็ drop ลงไปอีก ก็มันจะเกิดการตัดต่อตัดต่ออย่างนี้นะครับ เพราะงั้นการแก้ปัญหาก็คือ ต้องให้แรงดันเนี่ยมันสูงกว่า min spec อยู่ 20 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นไปนะครับ มันจะตัด ต่อการทำงานให้ก็ต่อเมื่อมาถึงที่ 205 โวลต์นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงรีเลย์ไหมดังแต๊ก ก็คือมันต่อการทำงานให้นะครับ นี่ครับ คราวนี้มาดูกระแสนะครับ คราวนี้มาดูกระแส ตอนนี้สเปคอยู่ที่ max อยู่ที่7นะครับ min อยู่ที่ 3.5 นะครับ ตอนนี้มันกินกระแสอยู่ที่ประมาณ 4.1 นะครับ ซึ่งมันอยู่ในสเปคอยู่มันก็จะทำงานให้ตลอดนะครับ คราวนี้ผมจะจำลอง กระแสเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับไดร์เป่าผมให้มันกินกระแส 8 แอมป์นะครับ ตอนนี้กิน พอดีโวลเตจมันต่ำนะครับ มันก็เลยกินกระแสต่ำเดี๋ยวผมปรับให้เป็น ให้แรงดันมันอยู่ที่ 230 โวลต์นะครับ โอเค เห็นไหมครับ พอแรงดันมันออกนอกสเปค มันก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังให้นะครับ ตามที่เราตั้งไว้ ในกรณีนี้ผมตั้งไว้1 นาที มันก็จะนับถอยหลังให้ก่อนที่มันจะตัดการทำงานนะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอครบเวลาที่ตั้งไว้มันก็ตัดการทำงานให้ แล้วก็โชว์ว่า iMac นะครับกับพริบ โอเค คราวนี้ ในกรณีนี้นี่เครื่องจะไม่กลับมาทำงานให้อัตโนมัตินะครับ เราต้องตรวจสอบหาสาเหตุ ก่อนว่า ทำไมปั๊มของเรามันกินกระแสเกินนะครับ เพราะว่าในกรณีที่กินกระแสเกินนี่แสดงว่ามอเตอร์มันรับ ภาระโหลดมากกว่าปกตินะครับ อาจจะ เกิดจาก เศษดินเศษหินเข้าไป ติดทำให้ใบพัด ทำงานขัดข้องอย่างนี้นะครับทำให้มอเตอร์กินกระแสเยอะขึ้น ในกรณีที่มอเตอร์กินกระแสต่ำ นะครับ นั่นหมายความว่า น้ำบาดาลแห้งนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เรามาจำลองว่าถ้าเครื่องกินกระแสต่ำมั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับสเปคใหม่นะครับ โอเค ผมก็ได้ปรับสเปคใหม่แล้วนะครับมาดูในกรณีที่ เครื่องกินกระแสต่ำกว่าสเปคนะครับ นี่นะครับ สเปค max อยู่ที่ 12.5 min อยู่ที่ 6 นะครับ แต่ว่า เครื่องกินกระแสอยู่ที่แค่ 4.7 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นมันต่ำกว่าสเปค มันก็จะนับถอยหลังนะครับ ตามเวลาที่เราตั้งไว้คือตอนนี้คือ 1 นาทีนะครับ จนครบ 1 นาทีมัน อันนี้สวิตช์ลูกลอย มือผมไปโดนสวิตช์ลูกลอยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ นี่แหละครับ มันเริ่มนับถอยหลังแล้ว โอเคใกล้แล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะตัดการทำงานให้ แล้วก็โชว์คำว่า imin นะครับ แล้วก็ จะบอกเวลาที่มันจะกลับมาทำงานให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือตั้งไว้ที่ครึ่งชั่วโมง หรือ 30 นาทีนะครับ มันก็จะนับถอยหลัง นะครับ จนครบ30 นาที มันก็จะกลับมา ต่อการทำงานให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ มาจำลองในกรณีที่ปั๊มกินกระแสเกิน max spec 2 เท่ามั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งสเปคใหม่ก่อนนะครับ ผมตั้งสเปค min อยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ max อยู่ที่ 4 แอมป์ โอเค เห็นไหมครับ คราวนี้มันกินกระแส 8.7 แอมป์ มันเกินสเปค 2 เท่านะครับ มันจะตัดการทำงานให้ภายใน 5 วินาทีนะครับ เพื่อป้องกัน ปั๊มเกิดความเสียหายนะครับ ในกรณีนี้ก็ต้อง มีการตรวจสอบปั๊มก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ให้เครื่องกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าในกรณีที่มันกินกระแสเยอะขนาดนี้แสดงว่ามอเตอร์ น่าจะมีการติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับ โอเค คราวนี้มาดูการ ตั้งค่ามั่งนะครับ การตั้งค่าก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ มันก็จะมี ปุ่มนี่นะครับ มีปุ่ม setting ปุ่ม up down OK นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ การตั้งค่าให้เรากดปุ่ม setting นะครับ ค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับ นี่ครับ มันก็จะเข้าสู่ main menu นะครับ ก็เลือกเมนูที่ 1 คือ Setup Mode นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ นะครับ มันก็จะมีเมนูแรกก็คือให้เราตั้ง Max Voltage นะครับ ก็คือสเปค voltage สูงสุดนะครับ ที่ ยอมให้ เครื่องมันทำงานให้นะครับ ก็กดปุ่มโอเคเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมตั้งไว้ที่ 240 นะครับ ซึ่งค่านี้เป็นค่าที่เหมาะสมแล้วนะครับ คิดว่าค่านี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แล้วก็ได้แล้วก็กดโอเคนะครับ เลื่อนเมนูถัดไปก็คือกดปุ่ม up นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคก็เป็น min voltage นะครับ ค่านี้นี่ค่าที่เหมาะสมก็ 280 นะครับ เอ้ย 180 นะครับ ก็กดปุ่ม down ลงมา นี่ครับ พอได้แล้วก็กดปุ่มโอเค เมนูถัดไปก็กดไปก็เป็น Set Max Current นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4 นะครับ ก็กด Up Down ให้มันเหมาะสมกับการกินกระแสของมอเตอร์นะครับ ในกรณีที่การ ติดตั้งปั๊มใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้ มีการ ทดสอบการกินกระแสของปั๊มก่อนนะครับ คือในขณะที่ปั๊มอยู่เหนือน้ำบาดาล แล้วก็ในขณะที่ ปั๊มแช่อยู่ในน้ำนะครับ เพราะว่าการกินกระแสของปั๊มเนี่ยมันจะต่างกันระหว่าง ปั่นตัวเปล่ากับ มีน้ำนะครับ เพราะงั้นเราจะสามารถที่จะตั้ง min max spec ของเราเนี่ยได้ ค่อนข้างแม่นยำนะครับ หรือถ้าเกิดใครติดตั้ง ปั๊มไว้อยู่แล้ว แต่ต้องการเปลี่ยนตู้ control มาเป็นตู้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ก็คือ ปล่อยให้ปั๊มทำงานเต็มที่ก่อนนะครับ คือกระแสมันจะค่อนข้างนิ่ง แล้วเราก็มากดปุ่ม Auto Cal นะครับ โอเค เดี๋ยว เราจะมาลองกันอีกที มาดูเมนูถัดไปนะครับ เมนูถัดไปก็คือ กดปุ่ม up ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นตั้ง min current ก็เหมือนกันครับ min current ก็เป็นสเปค ต่ำสุดนะครับ ถ้าเกิดมันต่ำกว่า min spec เครื่องก็จะตัดการทำงานนะครับ กดปุ่ม up down เพื่อเลือกค่านะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคเพื่อ save นะครับ เมนูถัดไป set cut off time set cut off time เนี่ย ก็คือถ้า กระแสมันออกนอก range นะครับ จะให้มันตัดการทำงานเป็นเวลากี่นาทีนะครับ ค่าที่เหมาะสมนี่ผมแนะนำให้ตั้งไว้ที่ 10 นะครับ แต่ในการจำลองอ่ะผมตั้งไว้ที่ 1 เพื่อความรวดเร็วนะครับ พอได้ค่าก็กด ปุ่มโอเคไป นะครับ เมนูถัดไปคือ set resuming time ก็คือ ตั้งเวลาให้เครื่องมันกลับมาทำงาน อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันตัดการทำงานด้วย min spec นะครับ อันนี้ตั้งได้ต่ำสุด 30 นาทีนะครับ ก็คือ 0.5 hour นะครับ หน่วยเป็นชั่วโมง อันนี้เราจะต้อง วิเคราะห์ว่า ถ้าน้ำแห้งแล้วเนี่ย จะต้องใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงน้ำมันจึงจะกลับมานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ สถานที่แล้วกันนะครับ อันนี้ตั้งตามความเหมาะสมแล้วกัน อาจจะเป็น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็ กดปุ่ม up down เอานะครับนี่ครับ มันจะเพิ่มขึ้นทีละ 0.5 ชั่วโมงนะครับ พอได้แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ คราวนี้ เมนูถัดไปก็คือออกจาก Setup Mode นะครับ เมนูต่อมาตัวนี้คือเป็น monitoring mode นะครับไอ้ monitoring mode นี่ก็คือดู แรงดันต่ำสุดสูงสุดที่เครื่องมันบันทึกไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เครื่องมันยังไม่ทำงานเนี่ย อันนี้มันเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ในการเปรียบเทียบในการคำนวณนะครับ ค่ามันจะกลับกันนะครับ maximum เป็น0นี่นะมันเป็น 250นะผมตั้งให้มัน over ให้มันเวอร์ไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเครื่องมันมีการทำงานเนี่ยมันจะ ค่าตัวนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ แล้วมันก็จะ save ไว้ให้นะครับ ในกรณีที่ เครื่องมันตัดการทำงานเนี่ย เราสามารถที่จะกดเข้ามาใน setting mode เพื่อมาดูว่ากระแสมัน อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ voltage อยู่ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะออกจาก setting mode นะครับ คราวนี้เราจะมาจำลอง ว่าถ้ากรณีที่เราติดตั้งปั๊ม ไว้อยู่แล้ว นะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าจะตั้งสเปคเท่าไหร่เนี่ย ให้เรากดแค่ปุ่ม Auto Cal นี้ก็จะได้สเปคที่เหมาะสมเลยนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 2-5 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะให้มันทำงานนะครับ โอเค ลูกลอยมัน ไอ้นี่นะครับ โอเค ผมกดปุ่ม Auto Cal นะครับ ตอนนี้มันกินกระแสอยู่ที่ 8.6 นะครับ เนี่ยถ้าเกิดมัน cal ให้สำเร็จมันจะขึ้นว่า complete นะครับ เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนให้แล้ว นะครับ มันกินกระแสที่อยู่ที่ 8.6 Max spec อยู่ที่ 12.5 Min spec อยู่ที่ 6 นะครับ เนี่ยคือถ้าเกิดว่ามัน ในกรณีที่ปั๊มของเราไอ้น้ำของเรามันแห้งนะครับ มันจะกินกระแสต่ำลง เห็นไหมครับ ผมปรับให้มันกินกระแสต่ำลง ต่ำกว่าสเปคเนี่ยมันก็จะนับถอยหลังให้ละ หลังจากนั้นมันก็ถ้าเกิดครบเวลาแล้วมันก็จะตัดการทำงานให้นะครับ นี่นะครับ พอมันถึงเวลามันก็จะตัดการทำงาน แล้วก็ โชว์คำว่า I min นะครับ แล้วก็โชว์เวลาที่มันจะ กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราตั้งไว้ที่1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็การใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็จะมีทิ้งไลน์ ID แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ จะให้ผม หรือว่าอยากจะมี option อะไรเพิ่มเติม ก็ ลองโทรมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับ การใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้สวัสดีครับ โอเคผมขอสรุปไอ้ ข้อดีของตู้ control ตู้นี้ก่อนนะครับ ลืมไปนะครับ ก็คือตู้ control ตู้นี้นะครับ สามารถตั้งสเปค แรงดัน min max ได้นะครับ แล้วก็ตั้งสเปค การกินกระแสของปั๊ม min max ได้ แล้วก็ตั้ง ผมกด reset แล้วกัน แล้วก็ตั้งเวลาในการตัดการทำงาน ตั้งเวลาในการให้เครื่องกลับมาทำงานอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็มีการหน่วงเวลาในกรณีที่สวิตช์ ลูกลอย ตัดการทำงานนะครับ ในกรณีที่ เพื่อป้องกันกรณีน้ำกระเพื่อมนะครับ ไม่ให้ปั๊มของเรามันทำงานตัดต่อตัดต่อนะครับ แล้วก็ min voltage เนี่ยถ้าเกิดมันตัดไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาทำงานอีกครั้งก็ต่อเมื่อ voltage นะครับ สูงกว่า min spec อยู่ 20 โวลต์นะครับ แล้วก็ ใช้ ไฟ 24 โวลต์นะครับ ในการตัดต่อสวิตช์ลูกลอยเพื่อความปลอดภัยจากไฟ 220 ดูดนะครับ แล้วก็มี โหมด Manual Auto ให้เราเลือกใช้งานนะครับ แล้วก็มี Overload Relay เป็นการป้องกัน 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะปรับให้มัน match กับ แรงม้าของปั๊มเราได้นะครับ คือมันสามารถ cover ได้ตั้งแต่ 1 แรงถึง 2 แรงม้านะครับ มีอะไรอีกมั่ง ก็เดี๋ยวรายละเอียดผมใส่ไว้ในวิดีโอให้นะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้มั่งนะครับ โอเคสวัสดีครับ